มาถึงก็ได้ช็อตเด็ดเลยครับผม รถใหม่รถใหม่ โอ้ย ไม่ไหวครับ เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เสียดากเลยครับรถใหม่ นะครับ ทีมงานเสียสันครับผมสวัสดีทีมงานเสียสันครับ จัดจานยานประสาทนะครับหรือว่าโคกนาสาม มันเลยครับเอา เย็บเย็บ โอ้ยทางหนืดมากเลยครับ อืม โอ้โหน่วมมากตรงนี้ วิ่งข้างลาดยางเลยครับ เอาคันต่อไปครับ เออทีมงานนี้ครับอู่อินตานล้วนๆครับผมเอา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 ไหวไหมไหวไหม รถใหม่รถใหม่ ติดติ๊กเกอร์ดินด่วนไม่มีปัญหาครับ ผ่านฉลุย <laughs> จะผ่านไหมต้องรอชมครับ มีแต่รถใหม่ครับทีมงานนี้ อู่อินตานทั้งทีมครับ เอาอยู่กับ เอส เค อ่าร้อยสี่สิบครับผม Super X เอ้ย Super เอ็กซ์ เอ็ม โอ้โหจะผ่านได้ไหมเนี่ย รอชมครับ บางฝุ่นหน้า สวยครับ คันนี้แปรดแน่นอนครับ ลั่นทุ่งแน่นอน งานเยอะจริงๆทีมงานนี้ ไม่ใช่จะขุดได้เป็นหมื่นเที่ยวแล้ว ทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับ อู้จัดหนักจริงครับ เต็มกล่องเลย แถวนี้ต้นไม้เยอะมากครับดูครับ เต็มไปหมดเลยครับ บรรยากาศดีมากด้านหลัง โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย ยังอีกยังอีก <laughs> อ่ามีมีมีหยอดมีหยอดครับ เออ สวัสดีครับผม ไกลไว้โต เออ <laughs> อ๋อเสียแชมป์เหรอ โอ้ยตายเลย มีแต่เสียตูดตัวไหนลองถอยดิถอยดูดิ โอ้โหไม่ไหวครับ ดันตูดอย่างเดียวครับ หมดไหม โอ้โห มันเลื่อนมันเลื่อน เออเลื่อนมันเลื่อน ยัง
ยาว
เหนื่อยยาวเลยครับการนี้ โอ้ย นี่มันต้องเวียงมานี่หน่อย มันต้องเวียงมานี่นะ เออ นี่ถ้าเบียงมานี่ได้นะ แต่ว่าถ้าใครอยากลองความแรงก็ไปเลยครับเนี่ย ปัดปัดหน่อย ขับไปโคโดยเสียกูครับ สวัสดีครับผม รอบนี้แสดงให้ดูครับผม <laughs> ทางแข็งๆเราไม่วิ่งครับเราจะวิ่งทางนุ่มๆครับผม <laughs> ลองความแรง มาคันต่อไปครับ อู้บังฝุ่นโหดจัดครับ มอใหญ่ครับคันนี้ รอชมพลังฮีโน่กันหน่อย อ้าวมาตรงก่อนมาตรงก่อนอย่าเพิ่งหัก ลื่นครับ ไป เออจอยอ โอ้เอาคูสะออกตัวนี่ จัดหนักซะด้วยครับเต็มกล่องครับ โอ้โหคันแรงๆมาแล้วนี่ รถเสียโลนครับ แล้วก็ต่อด้วยเสียสัน ปุงกีมีติดปีกด้วยครับ ไว้สโลปสะ ผมว่าสระเล็กไปนี่น่าจะต้องขยายสระซะหน่อยนะนี่ เล็กจริงๆครับ สระเก็บน้ำมันต้องประมาณสักหนึ่งไร่นะ ลึกประมาณสักสิบเมตร ใช้น้ำได้ทั้งปี ฮีโน่จะรอดหรือเปล่า นี่ครับใส่เยอะซะด้วยครับ เย็บ โอ้โหสุดจัดเลยครับ ลื่นครับถอยนิดนึง โอ้โหไม่มีหมดครับฮีโน่สุดยอดเลยครับ โอ้โหจมแล้วครับโอ้ เสียดายครับอู้แต่ว่าสุดจัดจริงครับ ไป อ้าวยังไง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะเดินดันครับ ยืดสุดเลย ยืดสุด เออแบบนั้นแหละเอา เอา โอ้โห รอบนี้หมดครับอือหือเอา สตาร์ทติดไหมเนี่ย โอ้โห ตายเลย สตาร์ทไม่ติดครับ อ้าว เซโก สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทไม่ติด ก็ได้เหรอ ฮะแบตรวมเหรอ โอ้หยับแต่ แบตรวมครับ ดูพี่ ต้องเบียงตรงข้างนอก <laughs> ไอ้นี่แสดงให้ดูนะดิ เดี๋ยวมาไม่มีช็อตเด็ดให้ดู ก็เลยต้องแสดงครับผม ติดแล้ว เอา สายควันครับ ว่าไงเสียสาร จะไปทางไหน <laughs> เสียสารบอกแค่นี้ไม่กลัวครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพี่ โอ้ เฮ้ยเรียกเสียดีกว่าอย่าเรียกพี่ กล้าเปล่า
เอาเอารถนี้ไม่อยู่หรอก
จริงเหรอ เสียสารบอกเอาไม่อยู่ครับ อ้าว เออ ตายแล้ว โอ้โห ได้ปิดเกียร์ฝากไหมนั่นน่ะ เสียสารบอกว่าเอาไม่อยู่นะจริงหรือเปล่ารอรอดูนะ ว่าจะเอาไม่อยู่จริงหรือเปล่านะ ห้ามเบียงนะ <laughs> ทีมงานนี้บังฝุ่นโหดทุกคันครับ เอามา ไหนมาเอามาอยู่ฮะ อ่ะ เพลงมาแล้วครับ ดันตูดยาวๆ โอ้โห แม่ แจ๋วครับ เอารอชม เจ้าร็อกครับ บางฝุ่นโหดจัดนะครับเสียโล้นครับ คันนี้เทอร์โบจะรอดหรือเปล่านะ ไล่ไล่ เนี่ยน้องใหม่ผมว่าจะจัดบังฝุ่นประมาณนี้แหละ อ้าว คันนี้เอาท่อออกแล้วเหรอ เอาท่อออกแล้วไหม จะรอดไหมพี่โล้น ดันตูดทุกคันครับงานนี้ เสียรถจะเปลี่ยนเส้นทางหรือเปล่านะ ห้ามเอาเปรียบเพื่อน เพื่อนจมทุกคันครับ <laughs> กล้ามาเปล่า เออเอาลังเลครับลังเลครับเอาโอ้โหมาครับ นี่ครับ มาแบบเนิบเนิบซะด้วยครับ นี่นี่ นี่ครับ โอ้โห ป๊าดไหม ว้าว สุดยอดไหม สาชมไหม โอ้ยตายตอนจบครับสวัสดีครับ โอ้ยอุตส่าห์คลานมาได้แบบสวยงามครับผม มาสโลเขียว อู้นี่ขนาด เข้าเมษาแล้วนะ ดินยังไม่แห้งไหม โอ้โห แรงมากครับ เอารอชมอีกคันหนึ่งครับผม รอบนี้ย้ายไปเอาด้านหลังครับ กันชนสวยดีครับ โอ้รอบนี้แมคโคร เดินไกลนะถ้าจมเนี่ย โอ้ทีมงานเริ่มมากันแล้วครับเนี่ย เฮ้ยรถดีสวยมากนี่ สีสวย จะปูทางวิ่งก็ไม่คุ้มนะครับเนี่ย ต้องเดินดันอย่างเดียวครับ มาครับลูกเพ่ โชว์พลังหน่อย โอ้ลูกพี่ค่อนข้างจะคิดหนักนะกูจะไปทางไหนดีเนี่ย อยู่ไหม โอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ มา <laughs> ปรบมือให้หน่อยครับลูกแปะแรงมากเลยกันนี่ อ่า สุดจัดครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับคลิปนี้